ท่านผู้การแต้มสมมติอยู่ดีมีคนปลอมลายเซ็นผู้การแต้มฟ้องมันยับเลยไหม
ต้องฟ้องดิ
ใช่ไหมแต่
ทำไม
ต้องฟ้อง
เราไม่เห็นท่าทีของวิศวกรที่ถูกปลอมลายเซ็นมีท่าทีแบบโกรธเคืองแบบไม่พอใจบริษัท
เออค่ะ
PKW อะไรอย่างเดือดดาล
ค่ะ
และหน
เลยนะ
ค่ะ
่วยงานที่ตรวจสอบต้องเต้นเลยนะเรื่องนี้ต้องเต้นเลย
อ้าว ผมถามอาจารย์อมรถ้าอยู่ดีมีใครไปปลอมลายเซ็นอาจารย์
ใช่ใช่
ไม่เต้นยังไงวะ
อมร แล้วไปเซ็นแก้ไขแบบอย่างเงี้ยต่อให้อาคารไม่ถล่มนะอาจารย์อมรทราบภายหลังอาจารย์ฟ้องไหม
ฟ้อง
ฟ้องสิครับ
ฟ้องดิ
เพราะว่าโหทะ
โกรธด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะแต่
ถูกไหมเพราะมันเป็นชื่อเสียงทาง
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
วิชาชีพนะ
ฮะ
เท่าที่ทราบก็คือมีการเข้าไปลงบันทึกประจำวันเฉยๆแล้วก็เข้าไปชี้แจง
ทำไมไม่ฟ้องอ่ะ
ก็
ก็เป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งแล้วกันค่ะแต่ประเด็นที่เราเปิดมาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องก็
ครับ
แล้วคนที่ถูกปลอมต้องแจ้งความเลยนะ
คือวันนี้ ค่ะเชิญ เขาไม่แจ้งความนะคะเขาไปแค่ไปลงบันทึกประจำวัน
อย่าไปลงประจำวันเป็นหลักฐานเฉยๆนะต้องแจ้งความเลยนะดำเนินคดีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพราะว่าพอแจ้งความดำเนินคดีแล้วจะได้เอาผลตัวเนี้ยมาประกอบการสอบสวน ไอ้เรื่องแท่งใหญ่ไปด้วย
ครับ